วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าคอนโดการันตีรายได้เนี่ยคืออะไร มันน่าสนใจหรือเปล่า ข้อดีข้อสังเกตมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ความหมายก่อนนะครับว่าคอนโดการันตีรายได้เนี่ยคืออะไรนะครับ บางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามีคนเรียกว่าคอนโดการันตีค่าเช่านั่นเองนะครับ มันเหมือนกันนะสองอย่างนี้นะครับ โดยที่ว่ามันจะเป็นสัญญานะครับที่คนขายสัญญากับเราคนซื้อนะครับ ว่าทันทีที่เราซื้อคอนโดปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะกำหนดรายได้หรือผลตอบแทนให้เราเป็นจำนวนที่แน่นอนในระยะเวลาที่กำหนดครับ ไม่ว่าห้องของเราเนี่ยจะมีคนเช่าหรือไม่มีคนเช่าก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราซื้อคอนโดในราคา 3 ล้านบาทนะครับ คนขายบอกว่าโอเค เราจะการันตีรายได้ให้คุณนะ 6% ต่อปีนะครับ 6% ต่อปีของ 3 ล้านนะครับ ก็ตกที่ปีละ 180,000 บาท โดยที่เรานะครับจะได้รายได้ 180,000 บาทแบบนี้นะครับตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ เช่นถ้าเขากำหนดไว้ 5 ปี เราก็จะได้แบบนี้ทุกปีเป็นจำนวน 5 ปีนะครับรู้ความหมายมาแล้วจริงๆเนี่ยมันมีข้อดีเยอะมากๆ แต่ผมว่าจะดึงมาหลักๆ3ข้อละกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือเราไม่ต้องหาคนเช่าเองนะครับ หลายๆคนที่เริ่มเล่นคอนโดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการหาคนเช่าเนี่ยบางทีเป็นเรื่องยาก บางทีเป็นเรื่องจุกจิกนะครับสำหรับคอนโดการันตีรายได้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องหาคนเช่าเองนะครับ โครงการหรือว่าคนขายเนี่ยเขาจะไปดูแลตรงนั้นเอง และเราจะรับเงินจากคนขายโดยตรงครับส่วนข้อ2นะครับคือเราไม่ต้องมาดูแลปัญหาจุกจิกหลังจากได้คนเช่าเองนะครับปกติแล้วเวลาเราปล่อยเช่าคอนโดนะครับเราได้คนเช่ามาเราก็ดีใจแล้ว แต่ปัญหาในการดูแลหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นการ maintenance การรักษาการติดต่อการทวงค่าเช่า เรื่องตรงนี้เราไม่ต้องจัดการเลยนะครับโครงการหรือคนขายเนี่ยจะดูแลตรงนี้แทนเราหมดเลย จริงๆเนี่ยผมชอบข้อนี้มากๆนะมันเหมือนเรานั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแล้วเราก็ได้รับเงินมาแบบสบายๆเลย ส่วนข้อ3นะครับก็คือสามารถวางแผนกระแสเงินสดได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยคนขายจะโอนเงินให้เราตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งเราจะรู้ล่วงหน้าครับตั้งแต่วันที่เราซื้อแล้วว่าเงินจะเข้ามาประมาณวันไหน และเข้ามาจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนสามารถวางแผน cash flow ตรงนี้ได้ง่าย จะไปต่อยอดธุรกิจอื่น หรือจะเอาเงินไปใช้ในทางอื่นเนี่ยก็สามารถวางแผนได้ง่าย อันนี้คือข้อดีหลักๆ 3 ข้อนะครับของคอนโดการันตีรายได้ที่ผมว่ามันเป็นข้อเด่นมากๆคอนโดการันตีรายได้นะครับออกมาเป็นทางเลือกให้สำหรับนักลงทุนอสังหาหรือว่าคนที่อยากเล่นคอนโดที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะติดเงื่อนไขบางอย่าง เช่นไม่เก่งทำเลนี้บ้านไกลไม่อยากดูแลหาคนเช่าไม่เก่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับมีคอนโดการันตีรายได้มากมายหลายแพ็กเกจหลาย developer นะครับมาเสนอขายมากมายสำหรับคนที่สนใจอยู่แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องพิจารณาตรงไหนเพิ่มเติมไหมมีความเสี่ยงตรงไหนต้องพิจารณาหรือเปล่าสามารถโทรมาปรึกษาเราหรือ inbox มาที่เพจ Box Asset ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์ Box Asset ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ